ฉากที่8นี่จะกล่าว มาถึงนายนู่นุยนายถิงนายโทอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่เศรษฐีบุญเชย นะครับให้นำพระพุทธรูปมาเก็บไว้ที่ถ้ำเขาหินแดงเนี่ย หลังจากที่นำพระพุทธรูปไปไว้ในถ้ำแล้วนี่เมื่อ เดินลงมาเพื่อจะนั่งเรือกลับนะเพราะว่านี่มันเป็นเกาะ ก็ปรากฏมาว่าพบเด็กทารกคนหนึ่งเป็นเพศผู้ชาย ทั้งสามคนก็คิดว่า ตายแล้วก็เข้าไปทำการช่วยเหลือแต่ว่าพอเห็นว่ายังมีลมหายใจก็เอาผ้าข้ามาเอา มาห่อมาเลย น้ำเครื่องดื่มในที่มีอยู่ก็ที่ให้เด็กกินได้ก็กินแต่ว่าด้วยความที่เด็กร้องไห้ อยากกินนมนะเด็กไม่ได้กินนมเลย ก็ หนังทราบเชงกันว่าพ่อแม่ก็อีดีมัน เจ้ยบาปที่ว่าเด็กนู่ไม่คุมกำเนิดแต่ว่าพอได้มาถึงแล้วเดี๋ยวมาฆ่ามายูนลีดเสีย ปรีดคลั่น นู่นุยก็ว่า ทำพรื้ดีเรา ได้ช่วยเหลือเด็กนี่ แต่ตอนนี้มันแขอีกคำแล้วเด็กโรงนะเห็นดูไม่รู้ยอนมได้ไอ้นะ ก็ไม่ที่ทำพรื้ก็ ทางโต้ทางทิ้งว่าเรานอนกันก่อนว่า เด็กก็อยู่กับเรานี่แหละ เรามานอนเคเด็กกันเข้าไว้เด็กจะได้ความอบอุ่นนอนกันที่ชายหาดเนี่ยเดี๋ยวต่อเช้านั่งเรือกลับเพราะตอนนี้คลื่นลมแรงกลางคืนอย่าเที่ยวไปเล่ก็ไม่เย็นไปกลางวันว่า สักเดียวใจนึงครับก็ทุกคนนอนกันหมดนายหนุ่ยนายทิ้งเด็กได้นอนเม็ด ก็ปรากฏร่างของ มาตุลี่กับมนทามายืนบูเนียรับเม็ดแล้ว แล้วก็มาตุลี่บอกว่าเธอ นางมนทาลูกของเธอยังไม่ตายไอ้พวกนักล่าสมบัติทั้งสามคนนี้มันช่วยเหลือเอาไว้ได้ แต่เด็กโรงนะเห็นดูผลหน้าว่าหิวนมนะ นางมนทาถามว่าที่เรายืนพูดอยู่ตรงนี้นี่ทั้งสามคนนั้นได้ยินไหม มาตุลี่บอกว่าไม่มีทางได้ยินเพราะเราไม่ต่างอะไรกับดวงวิญญาณมองไม่เห็นโดยตาเปล่าเพราะเราเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วนางมนทาว่าพระองค์จะทำอย่างไรต่อไปมาตุลี่ก็ลับตานิมิตไปว่า เห็นแม่โคหรือว่าแม่วัวนะตายอยู่แถวนี้ตัวนึง ก็อยากให้พระนางกันเข้าไปซิ่งในโคตัวนั้นแหละเดี๋ยวมาตุลี่นี่จะ ปลอมแปลงร่างให้เป็นชาวบ้านเดินจูงวัวมา เดินมาที่คนทั้งสามคนนี้แล้วก็ปลุก แล้วก็บอกว่าเอ็นเด็กโรงจังเลว มึงเยี่ยวนม วัวกูไปให้เด็กกินก่อนไหมอะไรแบบนี้คือจัดจ้าก เมื่อได้แผ่นที่ต้องการเร็วก็นางมนท่านี่ก็ไปซิ่งในร่างโค แล้วก็มาตูลี่นี่ก็ เปลงเป็นชาวบ้านก็คือเป็นไอ้มันนายมานี่นะเป็นรูปไอ้มานี่ แล้วก็จูงวัวมา พอมาถึงคนต่างซ้ำนี่ก็หวากร้อนเรียบร้อยนะพอมาถึงกับลุกมานี่ว่าตื่นมันนอนรับมาทำไรตรงนี้ ที่นอนตั้งขลุย มานอนอยู่ที่ใต้อาดถ้าน้ำขึ้นแล้วน้ำท่วมมูกเด็กเลยทำปรื้อพอเด็กนอนอยู่กัน ทิ้งว่าไม่น้อยลุงคนนี้รับอีนอน ไม่เคยเห็นมาก่อนเรามาสมบัติมาก่อนนี่อยู่เรื่อยชาวบ้านนี่รู้จักกันมันทุกหลังคาเรือนแต่ไม่เคยเห็นเตือนมาก่อน ไอ้หนุ่ยว่าหัวไม่ต้องท่ามเลยแกจูงวัวมาพอดีเราท่ามคน เนี่ยมาพบเด็กทารกลุงโรงหน้าเห็นดู ตัวรองอยู่ตัวเรื่องไม่ได้กินนมเลยตื่นป้าแม่วัวอันมาก็ดีเลวก็หน้าว่าเป็นแม่วัว พอได้มีน้ำนมมั่ง ก็นายมานี่ว่า มันไม่มีภาชนะได้มารับน้ำนมจากวัวเลยนะนายมานี่ว่ากันนั้นก็เอามาจ้ะมาดูได้ถึงเตาเลย นายทิ้งก็ช่วยประคองพาไปกินนมถึงเตาวัวนู่นแหละแล้วก็ทุกคนกราบขอบคุณลูก ขอบคุณลุงมากๆที่ว่าได้พานมมาให้เด็กได้กิน นายมานี่หรือว่าเทวดาเนี่ยบอกว่าน้ำนมนี้เป็นน้ำนมวิเศษนะ กินเร็วก็อิ่มจนโตเลย ไม่ต้องกินเพิ่มอีกเร็ว เด็กคนนี้มันไม่ธรรมดานะไม่กี่วันมันก็โตถาผู้ใหญ่ นู่นหน่วยว่าลุงนี่แรงมันนั่งการ์ตูนในเรื่องลาว นายมานี่ว่าไม่เชื่อกันลงเล่เด็กนี่มีบุญญาธิการ โบช่วยเอาเด็กคนนี้ พาไปให้กับ ฐานชีปลาข้าว นะฐานจะดูแลโต แล้วเด็กคนนี้เมื่อโตให้ตั้งชื่อว่าคาวีพอแปลว่าวัวได้กินนมวัวนี่เป็นนมวัววิเศษ พวกนี้ก็ฟังกันเลี้ยวงงนี่ไม่รู้ได้ลุงนี่ก็เถียวเล่ง เด็กนี่จะมีพลังมหาศาลคอยเล่ไม่กี่วันก็มันโตมันเย้ย โบทูพาเด็กนี้ไปถึงมือฐานชีปลาข้าวจ้ะให้ฐานชีปลาข้าวดูแลให้ อยู่เขผูเข้าลูกนั้นลูกนั้น ก็เมื่อลุงนี่แรงเช็ดกับจูงวัวเดินผ่านไป ตั้งสามคนก็ว่าลุงนี่น่าจะไม่ธรรมดาผมไม่เคยเห็นมาก่อนไม่รู้เทวดาว่าหรือ ก็เลยอุ้มเด็กเดินทางไปที่สำนักชีปลาข้าว นี่ก็เป็นในชาก้อง นั่งบอยสุเมธนะ สงสัยตรงไหนทักถามส่วนตัวได้เลยครับ